เพิ่ม damage ง่ายๆด้วยหมวก OCP มีอะไรบ้างฟังคลิปนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปว่ากันในเรื่องของหมวก OCP หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ผมพูดแบบคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวนะครับ มันคือกล่องอยู่ในคาฟ้าช็อปพูดง่ายๆก็คือขายนั่นเองนะครับ เอามาขายตรงๆเลยเพื่อจะเพิ่ม damage ของ skill ในแต่ละอาชีพให้ Oversea Care Package เนาะก็คือ OCP นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะผมบอกก่อนผมไม่ได้พูดถึงทุกอาชีพ เพราะว่ามันจะมีเยอะแยะมากเลย แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านเลยที่ทำคลิปหรือว่าเป็นโพสต์เพื่อนๆสามารถลองไปดูได้เนาะไปดูแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อนๆท่านนั้นด้วยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะมาพูดในมุมผมก็แล้วกัน ต้องบอกนะครับว่าเนื่องจากโพลนี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้เพื่อนๆส่วนใหญ่กำลังมุ่งไปที่อาชีพเหล่านี้แล้วมันได้อะไรบ้าง แล้วหมวก OCP อย่างเดียวในกิจกรรมนี้มันเพียงพอไหมใช่ครับผมไม่พอครับเราจะต้องมีประดับและประดับมันได้อะไร ต้องซื้ออะไรคุ้มค่าไหมกับการที่จะลงทุน ก่อนที่เราจะไปรู้ข้อมูลทั้งหมด Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Ragnarok ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Origin Ragnarok X Next Generation Ragnarok Classic ที่เราคุ้นเคย และ Ragnarok ภาคอื่นมีให้เติมมากมาย เติมได้ทั้งเว็บและ ไลน์ Richman Shop เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน มีบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก็คือว่าเจ้าตัวหมวกเนี่ยนะฮะเราอยากจะแจ่มเลยเนี่ยเราจะต้องใส่เจ้าตัวนี้คู่ เขาเรียกว่าเจ้าตัวประดับนะชื่อว่า Palace Guard Ring เจ้าตัวนี้นะครับมีความสำคัญเมื่อเราใส่พร้อมกันเนี่ยกับหมวกเนี่ยจะทำให้เพิ่ม damage skill Holy Cross ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะต้องการบวกเพิ่มหรือเปล่า ไม่บวกก็คือแรงแล้ว ประดับก็ไม่ต้องบวกก็ได้ครับ เจ้าตัวหมวกนี้ไม่บวกก็ยังได้นะมันก็แรงทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าเกิดเราบวกโอเคครับทุกๆการอัปเกรดสองขั้นเพิ่ม เอ ที เค สิบ แล้วถ้าเกิดเราเพิ่มไปเป็นบวกห้าโจมตีกายภาพนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับธาตุมืดแล้วก็ปีศาจ ถ้าอัปเกรดถึงเจ็ดเลยเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ damage กายภาพต่อขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางอ่ะตรงนี้ดีถ้าจะอัพจริงๆอ่ะก็ควรจะอัพเจ็ดข้อมูลเพิ่มเติมนะสำหรับ Paladin เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่เจ้าตัวประดับเพิ่มนะถ้าเป็นสาย Holy Cross นะครับเราไม่ต้องใส่ประดับเป็นสองวงมันไม่ได้เพิ่ม damage skill เป็นร้อยไม่ใช่นะครับมาต่อไปนะครับก็เป็นหมวกของ Stoker นั่นเองนะมันจะมีอยู่สองหมวกนะครับหมวกแรกก็คือเจ้าตัว Blue Navy Bullet เมื่อเราสวมใส่กับ Crystal Blade Necklace ก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็น Frozen แล้วก็เจ้าตัว Silent รวมถึง Confuse ด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะมีโอกาสติดสถานะติดปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามการอัปเกรดของเราที่อัปเกรดขึ้นแล้วก็จะมีในส่วนของ เอ ที เค สิบห้า แล้วก็ฮิตเพิ่ม สามสิบ เพิ่ม damage ต่อศัตรูกึ่งมนุษย์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับก็จะเพิ่ม damage ของ skill rate ห้าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อไปเป็นหมวกนะครับซึ่งจริงๆมันใส่ได้ทุกอาชีพนะแต่ว่าก็นิยมเอามาใส่กับ Stoker นะครับเพื่อที่จะมีเซต combo กระโดดเตะ back step นะครับมันจะแรงขึ้นอ่ะเจ้าตัวหมวกนี้นะครับชื่อว่า Red Commando Beret ตัวนี้นะครับเมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวประดับชื่อว่า Shadow Ring คือตัวนี้เมื่อเราใช้งานโดยกระโดดเตะนะครับสกิล Flying Kick เป็นสกิลของเทควันโด ก็ถ้าใครเป็น Stalker ก็ต้องไปจดจำมานะครับหรือไม่ก็ตอนนี้ล่าสุดก็มีหินอาชีพแล้วของ Stalker นะครับสามารถที่จะกระโดดเตะได้เลยเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อเราใช้งานเนี่ยก็จะนับตามเลเวลที่เราเรียนรู้ของ Back Step เอ ที เค สิบห้า Hit สามสิบ เพิ่ม damage เผ่ามนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็น Rogue และ Stalker ใส่เนี่ยนะครับ ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นจะเพิ่ม damage ของสกิล Back Step อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันควรจะต้องอัปเกรดเยอะๆทีนี้เมื่อเราใส่ร่วมกับเจ้าตัว Shadow Ring นะครับเป็นประดับนะเจ้าตัว Shadow Ring นี้เนาะเมื่อเราโจมตีกายภาพนะครับจะมีโอกาส Auto Spell Steel Coil Level หนึ่ง ถ้าเกิดเราเรียนรู้ไว้เท่าไหร่ก็จะเพิ่มขึ้นตามนั้นทุกๆการเพิ่มสอง base level ของเราเนี่ยจะเพิ่ม damage ของ Back Step เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่มโอกาส stun ตามการเรียนรู้ของเจ้าตัว skill rate ยังไม่พอนะครับเจ้าตัว Shadow Ring เนี่ยสามารถใส่ได้ถึงสองวงครับก็มีผลทั้งสองวงเลย อ่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของสาย Rogue ที่หลายๆคนก็นิยมเล่นกันหรือเรียกกันว่า Rogue กระโดดนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Rogue เนี่ยยังไม่จบนะครับ ในส่วนของ Rogue เนี่ยยังมีอีกหมวกหนึ่งนะฮะที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับจะเป็น Rogue หรือจะเป็นสาย Archer ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวหมวกชื่อว่าอ่า Officer Cap เจ้าตัวนี้นะครับทุกๆการอัปเกรดสองขั้นก็เพิ่ม เอ ที เค ห้าบวกห้าเฉยนะเป็นห้าหน่วยแล้วก็เมื่ออัปเกรดถึงขั้นห้าเนี่ยเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ แล้วก็ถ้าถึงขั้นเจ็ดก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเจาะเกราะเลยสี่วินาที เมื่อตีบวกเก้ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจาะเกราะเป็นเวลาเจ็ดวินาทีเมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวประดับ Double Blast ก็จะเพิ่มสกิล Double Strafe นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นเมื่อเราใช้สกิล Double Strafe ก็จะมีโอกาสไล่สกิล Phantasmic Arrow เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่พอนะหากเราใส่โดยเป็น Stalker ทุกๆการอัปเกรดเนี่ยจะมีโอกาสไล่ Double Strafe อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆการอัปเกรดยังมีโอกาสไล่สกิล Double Strafe เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็เจ้าตัวประดับก็ยังมีในเรื่องของ เอ จี สอง Dex สอง ฟรี สิบ ทุกๆสอง base level นะครับเพิ่ม damage ของสกิล Arrow Shower Double Strafe หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสองเลเวลของสกิล Double Strafe ก็จะได้ เอ ที เค บวกห้าด้วยนะก็เหมือนกันเนาะในส่วนของ Sniper ก็จะได้ลักษณะประมาณเดียวกันยกเว้นเอฟเฟกต์ที่สวมใส่โดย Stalker ก็ snipe ก็จะไม่ได้แค่นี้เองนะครับต่อมาในส่วนของ snipe นกเนี่ยจะมีเจ้าตัวหมวก OCP Heaven Cage ตัวนี้นะครับ Luck ห้า Cri ห้า Perfect Dodge บวกห้าเมื่อเราสวมใส่กับ Grand Pico Card เมื่อโจมตีจะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้กอเรียเลเวลห้านะครับโจมตีแบบกายภาพ เมื่อสวมใส่โดย Sniper ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นของเจ้าตัวหมวกนี้จะเพิ่ม damage สกิล Beast Beat อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดเราใส่อาวุธสวมใส่พร้อมกับเจ้าตัวอาวุธ Ixion Wing ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นนะ จะเพิ่ม damage ของ Blitz Beat อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ของสวมใส่อีกอันหนึ่งครับ ก็คือของสวมใส่ที่เขาเรียกว่าปากนกปากนก หรือถ้าเราพูดกันตรงๆก็คือเป็นในส่วนของ helm ส่วนของ lower เมื่อเราโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับที่จะ skill เป็น Blitz Beat ตามเลเวลของ skill ที่เราเรียนรู้ไว้เลย ยิ่งเราอัพเจ้าตัว Blitz Beat เพิ่มขึ้น โอกาสที่จะออกก็จะยิ่งสูงขึ้นด้วย ถ้าเรามี luck พื้นฐานนะครับ luck ที่อัพ status เนี่ยมากขึ้นนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วยนะครับ โอกาสไล่ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ทุกๆการเรียนรู้ของ skill Steel Claw จะเพิ่ม damage ของ skill Blitz Beat เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราสวมใส่เจ้าตัวนี้อยู่ แล้วก็ความแรงไม่จบนะครับ ถ้าเราจะอัพต่อไปเนี่ย ก็ต้องซื้อประดับเจ้าตัว Falconer Claw เหมือนกรงเล็บนกนั่นแหละ ทุกๆหนึ่งเลเวลของ skill Steel Claw จะเพิ่ม damage ของ skill Blitz Beat อีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราใส่ร่วมกับเจ้าตัวปากนกเมื่อกี้ จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นเป็นอีกบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายนกเนี่ยก็น่าจะพลาดไม่ได้เลย เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลัง rebalance เนี่ยสายนกอ่ะเขาจะไม่ได้อัพค่า INT แล้วอ่าค่า INT ตอนเนี้ยเพิ่ม damage ของนก แต่ต่อไปหลัง rebalance จะไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็วางแผนกันดีๆ ต่อไปนะครับ อาชีพเอ่อพ่อค้าแม่ค้าหรือ Master Smith นั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีหลายๆคนก็สนใจอยู่ เจ้าตัวหมวก OCP ของเขาก็ชื่อว่า Giant Helm เจ้าตัวนี้นะครับ คุณสมบัติเนี่ยเพิ่มเลือด หนึ่งร้อย แล้วก็ป้องกัน stun สามสิบเปอร์เซ็นต์สามารถใช้งานร่วมกับ Tomahawk Throwing ได้ครับ ก็คือปาหอกนั่นแหละนะฮะ ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นเพิ่มฮิตสิบ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น ห้า ก็จะเพิ่มความแรงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ class Termination ถ้าอัปเกรดถึงขั้น เจ็ด จะเพิ่มอีก สิบห้า นะครับของ class Termination เมื่อเราสวมใส่คู่กับเจ้าตัว Armory Belt นะครับ เจ้าตัวนี้ความแรงของ skill เจ้าตัว Tomahawk Throwing สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ความแรงของ skill class Revolution เพิ่มอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนของเจ้าตัว belt ที่เราสวมใส่นะครับ มันก็จะเพิ่ม Dex สาม INT สาม max เลือด สองเปอร์เซ็นต์ทุกๆการอัปเกรดเลเวลเราหนึ่งขั้นจะเพิ่ม damage ของ skill Acid Terror หนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อเรียนรู้ skill Maximize Power Level ห้า เพิ่ม damage ของ skill class Revolution อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อสวมใส่ร่วมกับเจ้าตัว Fancy Phantom Mask ทุกๆการเรียนรู้เจ้าตัว Mammonite สองเลเวลเพิ่ม เอ ที เค อีก ห้า เมื่อทำการโจมตีกายภาพจะมีโอกาสใช้ skill Mammonite เลเวลหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราอัพ skill ไปเลเวลสิบมันก็จะออกไปเลเวลสิบแต่ก็มีเงื่อนไขเนาะก็คือว่ามันจะไม่ออกนะ ถ้าเราไม่มีเซนีติดตัว เมื่อกี้เราพูดถึงหน้ากากนะครับ ให้กลับมาที่หน้ากากเจ้าตัว Fancy Phantom เจ้าตัวนี้เพิ่ม strength หนึ่งเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ลด skill delay ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆการเกรดหนึ่งขั้นเพิ่ม skill max เลือดอีก หนึ่งร้อยนะแล้วก็เพิ่มความแรงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ skill Mammonite ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวม Blacksmith Whitesmith นั่นแหละ Master Smith นั่นแหละ มาในส่วนของ Lord Knight บ้างนะครับ Lord Knight เนี่ย ก็จะมีหมวก OCP อย่างเช่นเจ้าตัว Hat of Desert ตัวตัวนี้นะครับ หรือหลายๆคนเรียกว่าหมวก Night Bow เจ้าตัวหมวก Night Bow นะครับ เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ เอ พี ดี บวกหนึ่ง เมื่ออัปเกรดถึงขั้น ห้า เพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบ เพิ่ม damage skill Bowling สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด เพิ่ม damage skill Bowling Bash อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เก้า เมื่อโจมตีกายภาพมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับเลือดมา ห้าเปอร์เซ็นต์จากความเสียหายที่ทำได้นะครับ แล้วก็ยกเลิกการฟื้นฟูเลือดและ เอช พี ตามปกติ เมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวเคนชิ ก็คือมือมารนั่นแหละ เพิ่ม damage skill Bowling Bash อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้ติดสถานะ Endure ตลอดเวลา ซึ่งเจ้าตัวมือมารนะครับสามารถใส่คู่ได้เนาะเป็น สอง ชิ้นนะครับ ก็เพิ่ม Bowling Bash เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในส่วนของมือบานบ้างนะฮะมือมารเนี่ยเอาแบบ skill หลักๆก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆสามารถดูดูหน้าจอนี้ได้นะเจ้าตัวมือมารนี้นะครับเพิ่ม damage ของ skill Bandit Spear หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆการอัปเกรดเลเวลของเราจะเพิ่ม damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็สามารถอัพตามเลเวลได้เลยนะครับแต่ว่าต้องใส่สองข้างนะถึงจะแรงทุกๆการเรียนรู้ Spear Mastery สองเลเวลนะครับ เอ ที เค บวกห้าก็พูดง่ายๆว่ามือมารข้างหนึ่งก็จะเพิ่มถ้าเราอัพ skill นี้นะครับก็จะเพิ่ม เอ ที เค ไป ยี่สิบห้า สองข้างก็ ห้าสิบ นะครับถือว่าเยอะอยู่นะเมื่อเราเรียนรู้ Two Hand Quick ถึงเลเวลสิบนะครับเพิ่ม damage skill Bowling Bash ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่สองข้างก็เพิ่ม ห้าสิบ แล้วก็ในส่วนไหนยังมีหอกนะครับก็คือมี OCP หมวกของหอกเจ้าตัวนี้เพิ่ม เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ เอ พี ดี บวกหนึ่งเมื่ออัปเกรดถึงขั้น ห้า เพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบ เพิ่ม damage skill Bandit Spear เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอเราตีขึ้นไป เจ็ดจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Bandit Spear แล้วก็ยังเพิ่ม damage skill Pierce อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราตีถึงขั้น เก้า เนี่ยมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ที่จะดูดซับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage นะมาเป็นเลือด แต่ว่าจะลดการฟื้นฟูเลือดและ เอช พี ลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวเคนจิหรือว่ามือมารจะเพิ่ม damage ของ Bandit Spear เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับได้รับสถานะ Endure ไม่จำกัดเหมือนกันกับหมวก Night Bow เลย ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องเข้านะครับในเรื่องของข้อมูลของหมวก OCP ยังไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ขอสรุปตามที่โพลแจ้งมานะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจสองอาชีพแรกนะครับแต่ว่าผมก็เพิ่มเติมให้สำหรับอาชีพอื่นๆนิดนึงแล้วกันเนาะก็ขออภัยด้วยอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดแต่เพื่อสามารถไปดูข้อมูลทั้งหมดได้บนหน้าเว็บนะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆสามารถไปดูเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยพูดในเรื่องของหมวก OCP นะคือพูดกันมาหลายคลิปมากๆเลยนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ในนั้นได้ก็แบบละเอียดเลยเนาะแต่ของผมเนี่ยจะพูดคร่าวๆสำหรับสำหรับเอามาใช้ใน Ragnarok Classic ก็แล้วกันเนาะเป็นตัวหลักนะครับในมุมมองของผมด้วยเนาะถ้าข้อมูลนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็อาจจะอ่านผิดพลาดตกหล่นบ้างเนาะเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากเนี่ยก็ฝากเพื่อนกดถูกใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างนะครับจะได้มีคลิปดีๆออกมาทำอย่างต่อเนื่องนะ